ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าไปสนามแข่งรถพีระเซอร์กิตนะครับลูกค้าในสนามแข่ง ผู้เล่ข้างหน้าเครื่องเจนะครับเสียหายนะครับ เราจะไป service ให้ในสนามนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทำ เรื่องราวต่างๆ ให้เพื่อนๆได้ดูครับ วันนี้เป็นผู้เล่ของเจนะครับ อะไหล่ part พวกนี้ก็มีเลยนะครับ มันเสียนะครับของเดิม ยางข้างในตรงนี้มันเสียมันจะหลุดนะครับ เราก็ได้เตรียมอะไหล่กำลังวิ่งมุ่งหน้าไปที่สนามแข่งรถพีระเซอร์กิตนะครับ เราเป็นรถ service นะครับ เรามีคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์นะครับ มีเครื่องมือแบตเตอรี่นะครับ พร้อมนะครับ จะไปช่วยเปลี่ยนให้ในสนามนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามครับ มาถึงสนามแข่งรถพีระเซอร์กิตแล้วนะครับ ลอดอุโมงค์ไปช้าๆเลย โอเคไปเลย
รถช่วงไหนอ่ะ
โอเคเข้าไปเลยเข้าไปเลย ไม่ได้มาสนานพีระเซอร์กิต
อุ้ยเป็น10 ปีได้นะเนี่ย บอกว่าแม่มันใช้เทรลเลอร์ลากกันสไลด์เพียบเลยใครก็เอารถแต่งกันมาแต่งกันมาสไลด์มา อยู่ช่วงไหนวะ
โอ้สไลด์เพียบ รถยกรถสไลด์ไปเรื่อยเลย ดูไอ้ตีอ่ะ
กำลังมองอยู่เนี่ย อยู่ไหนวะ
ตรงไปเรื่อยตรงไปเลยแล้วขวาไปน่ะ นะครับ
ลองไปเดี๋ยวผมจะไปเที่ยวนะหนุ่มไปละอุดบายฮะ
โอเค ครับนะครับ ช่างเต๋ เอามาส่งให้เรียบร้อย โอ้โหเยี่ยม